วรากับว่าว อินทรีทอง บทเรียนแห่งการละวาง ในหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อเรื่อง การทำว่าว วรา คือเด็กหนุ่มที่เก่งกาจที่สุด เขาทุ่มเทเวลาทั้งปี เพื่อสร้างอินทรีทอง ว่าวที่วิจิตรบรรจงที่สุด เท่าที่เคยมีมา มันไม่ใช่แค่ว่าว แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความภูมิใจ และความเหนือกว่าของเขาเหนือใครๆในหมู่บ้าน วราเจ้าทำว่าวได้สวยงามนัก ท่านผู้เฒ่าทำ เอ่ยทักขณะเดินผ่าน แต่จำไว้นะ ลมไม่ได้พัดเพื่อให้ว่าวของใครสูงที่สุด แต่มันพัดเพื่อให้ทุกชีวิตได้หายใจ อย่าให้ความเก่งกาจของเจ้า กลายเป็นกรงขังหัวใจตัวเอง วราเพียงแต่ยิ้มรับ แต่ในใจเขายังคงคิดถึงแต่ชัยชนะในงานเทศกาลที่กำลังจะมาถึง ใกล้ถึงวันงานวราเห็นปัน เพื่อนสนิทของเขากำลังนั่งเศร้าอยู่ริมสนาม ว่าวของปันฉีกขาด จนไม่สามารถซ่อมได้ ปันไม่มีเงินซื้อวัสดุใหม่ และนี่คือโอกาสสุดท้ายที่ปันจะได้แสดงผลงานเพื่อให้ได้ทุนการศึกษา วรารู้สึกเสียดายแทนเพื่อน แต่เขาก็แอบโล่งใจที่คู่แข่งที่สำคัญที่สุดคนหนึ่ง หมดโอกาสไป ปันพยายามนำเศษไม้ไผ่เก่าๆมาต่อกัน เพื่อทำว่าวตัวใหม่ วราเดินเข้าไปดูใกล้ๆ และเห็นความตั้งใจของเพื่อน ฉันมีไม้ไผ่เหลืออยู่นะ วราเอ่ยขึ้น แต่เขากลับไม่ยอมสละผ้าไหมสีทองที่เป็นส่วนเกินให้ปัน เพราะเขารู้สึกว่าของของฉันต้องสมบูรณ์แบบที่สุด และเขาไม่ต้องการให้ใครมีส่วนแบ่งในความงามนั้น วันงานมาถึงแต่ท้องฟ้ากลับไม่เป็นใจเมฆดำทะมึนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว พายุฤดูร้อนกำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นอันตรายต่อไร่นาของหมู่บ้าน หากไม่มีใครนำว่าวขอฝน ซึ่งเป็นว่าวศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านขึ้นไปติดบนยอดไม้สูงที่สุด เพื่อเป็นสัญญาณทำพิธี พืชผลทั้งหมดจะเสียหายจากน้ำท่วม ท่านผู้เฒ่าธรรมมาพยายามจะนำว่าวขอฝนขึ้นไป แต่ลมแรงเกินไป จนว่าวทั่วไปต้านทานไม่ไหว เราต้องการว่าวที่แข็งแรงที่สุด และโครงสร้างดีที่สุด เพื่อนำสายป่านนี้ขึ้นไปคล้องกับกิ่งไม้ใหญ่บนยอดเขานั่น ท่านผู้เฒ่ากล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ วรารู้ดีว่ามีเพียงอินทรีทองของเขาเท่านั้น ที่แข็งแรงพอจะฝ่าพายุนี้ไปได้ แต่การทำเช่นนั้น หมายความว่าว่าวของเขาจะถูกกิ่งไม้ฉีกขาด และพังทลายลงทันทีที่ภารกิจเสร็จสิ้น นั่นคือผลงานที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันนะ เขาคิดด้วยความเสียดายและทิฐิ ผมจะปีนขึ้นไปเอง ปันตะโกนขึ้นมา เขาพยายามจะวิ่งไปที่หน้าผา เพื่อปีนขึ้นไปแขวนว่าวด้วยมือเปล่า ซึ่งเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตมากวราตกใจมากที่เห็นเพื่อนยอมสละชีวิตเพื่อหมู่บ้าน ในขณะที่เขายังห่วงแค่เศษผ้าและไม้ไผ่ ในวินาทีนั้น วราเข้าใจแล้วว่าตัวตนของเขาที่เขาสร้างผ่านว่าวอินทรีทองนั้น ช่างเล็กน้อยเหลือเกิน เมื่อเทียบกับชีวิตคนและความอยู่รอดของหมู่บ้าน เขาคลายมือที่กำว่าวไว้แน่น แล้วส่งมันให้ปันช่วยกันปล่อยไปเลยปัน ใช้อินทรีทองของฉันนำทางไป ว่าวอินทรีทองทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าที่บ้าคลั่ง มันต่อสู้กับลมแรงอย่างสง่างาม จนกระทั่งสายป่านคล้องเข้ากับกิ่งไม้ใหญ่ได้สำเร็จ แต่แล้วลมกระโชกแรงก็พัดเอาตัวว่าวไปฟาดกับกิ่งไม้ จนฉีกขาดเป็นชิ้นๆต่อหน้าต่อตาของทุกคน พายุสงบลงพิธีการเสร็จสิ้น หมู่บ้านรอดพ้นจากภัยพิบัติทุกคน ต่างชื่นชม ใครบางคนที่เสียสละว่าวเพื่อช่วยหมู่บ้าน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นว่าวของวรา เพราะมันถูกทำลายจนจำสภาพเดิมไม่ได้ วราไม่ได้ บอกใครเขาเพียงแต่นั่งมองท้องฟ้าที่กลับมาสดใสอีกครั้ง